โอ้โห ปิดเขียวสวยแทงตาบอดเลย FTE ครับ part 2 part 2 นะครับ ปิดเขียวแบบนี้แนวรับหรือเปล่า นะครับ ย่อตัวมาแบบนี้ เป็นจุดได้เปรียบหรือเปล่าอ่ะมาดูกันครับ FTE part 2 ช่วงนี้ใช้เยอะเลยนะแถวบ้านผม โอ้โห ต้องการเลยนะครับ ต้องการเลยนะครับ ของผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้นะครับ ไปดูกันครับ FTE part 2 ได้ไหม ราคานี้ได้ไหม ไม่เกิน 3 บาท คุณสามารถมีถึงแสนหุ้น หรือครึ่งแสนได้ไหม ราคาคุณจับต้องเขาเรียกราคาจับต้องได้ ถูกไหม แต่ถ้าหุ้น FTE มันราคา 10 บาท คุณจะไหวไหมแสนหุ้น ถูกไหม ก็พอดีในพอร์ตนั้นมีตัวเดียว เผลอๆมียังไม่ถึงหมื่นเลย ตังค์หมดแล้ว ถูกไหมนะครับ คำถาม ยังไง มันยังไงตัวนี้ อ่านยังไงก่อนจะปั้นพอร์ต ถูกไหม นี่ไง อ่านเทรนก่อนเลย เปิดมา day ปุ๊บ ราคาปัจจุบัน2บาท6ตังค์ ราคาเส้น200วันบาท82ตังค์ มุมมองเป็นขึ้น ถูกไหม ตรงไหนลงอ่ะ ตรงนี้ เข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับ ถูกไหม ดูภาพใหญ่ครับปุ๊บ อ่ะ มอง เส้น200วันอย่าไปดู เสียงหลานผมนะครับ ต้องกั้นหายใจเดี๋ยวเด็กเห็น เขานึกว่าเราเล่นเกม ตรงนี้เข้าใจเหมือนเราไหม แพง ถูก เมื่อคุณเคลียร์ day มาแล้ว คุณเคลียร์ day มาแล้วนะ ว่า เฮ้ย มันขึ้นนะ มันขึ้นนะ มันยังเหนือเส้น200วันอยู่ อ่ะ คุณเคลียร์ day มาแล้วนะ ว่า day เป็นขาขึ้นถูกไหม ว่า day เป็นขาขึ้นนะ แล้วคุณมาดูใน time frame ใหญ่ คุณอย่าไปดูเส้น200วันนะ คุณดูใน time frame ใหญ่ คุณดูแบบนี้ครับ ว่าโซนราคาที่เราจะ วางแผนเข้าปั้นพอร์ตเนี่ย มัน อยู่ในโซนถูกไหม แต่ถ้ามันอยู่ในโซนแพง ไม่เอาไง ไม่เอา ไม่เอานะครับ ไม่รักหุ้นที่แพง ถึงแม้งบจะดี ปันผลจะดี ไม่รักหุ้นที่แพง รักหุ้นที่ถูก แล้วดี ถูกไหมนะครับ ต่อไป ปรับไป day ย่อกราฟ ย่อกราฟ ฟึบ ย่ออีก เป็นไง ภาพ ปรับฐานตรงนี้ ขึ้นมา test เส้น200วันเห็นไหม test เสร็จย่อ test ใหม่ ย่อเห็นไหม test อีกโหขยัน test ใช่ไหมย่อ อ่ะไม่หลุดเส้น200วันเห็นไหมพุ่งเลยปื๊บ ลงมาหลุดเป็นไงโหดไหม ออกข้าง คำถามคือ FTE ต้นเทนไหม คำตอบคือ เกือบต้นเทนจ๋าเลยนะ ผมบอกก่อนเกือบต้นเทนจ๋าเลยนะครับเกือบต้นเทนจ๋าเลยนะครับนิดเดียวครับห่างกันประมาณสัก ไม่ถึง20ตังค์นะไม่ถึง20ตังค์นะครับ ผมก็เลยบอกก่อนว่า เห็นไหม เราอะไม่จำเป็นอะต้องมาปั้นพอร์ตกับหุ้นแพงๆหรอก หุ้นราคานี้ กราฟดีๆนะครับย่อตัวนะครับเยอะแยะครับ แล้วคุณก็ไปเลือกงบสิ ว่าคุณว่ายังไงคุณว่ายังไงถูกไหมต่อไปครับ อย่างนี้เราก็ขยายดูกรอบล่าสุดของเขาดูกรอบล่าสุด กรอบล่าสุดคือตรงไหน ตรงนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม เกี่ยวไหม อันนี้แนวต้านอันนี้แนวรับถูกปะ ก็คือกรอบนี้ไงปืบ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 ถูกไหมอ่ะตีสิ รออะไรล่ะตี แนวต้าน2บาท38ตังค์ แนวรับบาท66หลุดเส้น200วันต้องกลัวไหม ถ้าไม่กลัวต้องดูอะไร ดูงบบริษัทไงดูพื้นฐานบริษัทไง ว่า มันโอเคหรือเปล่า ถูกไหม ได้แนวรับแล้วได้แนวต้านแล้วหาค่ากลางไว้ด้วยนะ ถูกไหมค่ากลางเท่าไหร่2บาท2ตังค์ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหม FTE นะ แนวต้าน FTE นะแนวต้าน2บาท38ตังค์แนวรับบาท66ตังค์ค่ากลางเท่าไหร่2บาท6ตังค์ เฮ้ย ค่ากลาง2บาท2ตังราคาปัจจุบัน2บาท6ตังถูกไหม เห็นไหมว่าหุ้นตัวเนี้ย เมื่อทะลุค่ากลางแล้วเนี่ย เริ่มทรงตัว เริ่มทรงตัว เริ่มทรงตัวจะขึ้นเริ่มทรงตัวจะขึ้นนะครับ แนวรับสุดท้ายอยู่ตรงไหน ที่เขาดีดมานี่ บาท89สตางค์มันตีเส้นเลย เป็นไง เริ่มเบรกเส้นเทนเส้นกดไหมในแนวรับบาท89ตังค์ อ่ะเบรกแล้วจะเจอไหนนี่ไงเจอแนวต้านนี้ ถูกไหม นี่แนวต้านนี้ ถ้าผ่าน2บาท12ตังค์ได้นะวิ่งแป๊บเดียวถึง2บาท38เลย ตัวนี้ก็ซิ่งเหมือนกันนะถามว่าปั้นพอร์ตได้ไหม เอ้า มันต้องไปดูงบก่อนถูกไหม แต่ก่อนไปดูงบเราเคลียร์กราฟก่อนนะครับ ถ้าผ่าน2บาท38ตังค์จะไปไหน ย่อ นี่ครับไปนี่ก่อนนะ ไปกรอบนี้ก่อนครับ2บาท62ถูกไหม ถูกไหม ก่อนไป2บาท62ก็จะมียอดนิดนึงครับอยู่ที่2บาท52ครับ กรอบละ10ตังค์ นะครับถ้าผ่าน252กับ262ได้เนี่ย เจอกัน นี้3บาทกลมๆนะครับตรงเนี้ยโหแนวต้านไม่ค่อยมีไหมเนี่ย แนวต้านไม่ค่อยมี นะครับไอ้ที่แนวต้านมีคือแนวต้านนี้นี่เห็นไหม เห็นไหมแท่งเทียนที่อยู่ในแนวนอนเนี่ยมันจะเป็นแนวต้านที่แข็งจะผ่านยากหน่อย แต่ถ้าวอลุ่มมาของครบนะโอ้โห พุดีๆนี่เองครับ นะครับตัวนี้นะตัวนี้นะครับคำถามคือ ถือยาว หรือถือสั้น ถือยาวนี่หมายถึงปั้นพอร์ตนะ ถ้าถือสั้นคือเก็งกำไร คุณมี2พอร์ตยัง เอาให้เคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อน เคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับถามผมผมก็ตอบไม่ได้นะมันอยู่ที่ตัวคุณถูกไหมนะครับไม่ใช่โอ้โห ตอนกำไรมือสั่นไปหมดนะครับ คุณต้องเคลียร์ตรงนั้นก่อนนะครับ ต่อไปนะรู้แล้วนะว่าเฮ้ย ถ้ายืนค่ากลางได้เนี่ยจะวิ่งไปไหนถ้าผ่าน2บาท2ตังค์ได้ก็วิ่งไป2บาท38นะครับ คำถามคือ ปั้นพอร์ต ไงดูนี้เสร็จแล้วอะกราฟย่อตัวแล้วสวยแล้วปิดเขียวด้วยอะ ถูกไหม ปิดเขียวแนวรับด้วยอะ เบรกเส้นเทนเส้นกดด้วยครับ โอ้ย ดีดีถูกไหม อ่ะ งบ FTE ดูอะไรก่อน fact sheet ก่อนดี คุณต้องรู้จักเขานิดนึง ทำอะไรบริการพาณิชย์ จัดจำหน่ายอุปกรณ์ดับเพลิงโหช่วงนี้แถวบ้านผมใช้เยอะ นะครับบางพีตอนนี้ มีปัญหาโรงงานที่เขาระเบิดอยู่นะครับแต่ผมไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรผมห่างประมาณ8โลรอดนะจ๊ะ เขาก็ต้องเสียใจกับผู้ที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับสู้ๆนะครับ ต่อไป ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ FTE รายย่อยถือ 35% เองนะครับ รายใหญ่เห็นไหมโอ้โหนามกุลเดียวกันหึ่มเลยนะครับก็เป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขาถือเยอะด้วย ดีปะ ฮะเอาคนแรกถือ 5% เอาไหวไหม ถูกไหม ต้องถือเยอะๆดิถูกไหมนะครับ ไม่ใช่รายย่อยถือ 90% ไม่ใช่ครับต้องถืออย่างนี้ถูกแล้วนะครับเจ้าของต้องถือเยอะสิถูกไหม งบการเงิน FTE ครับ อ่ะเป็นไง130 ล้าน130 ล้าน114 ล้านปีโควิดเหลือ60 ล้าน ปีโควิด ไตรมาส 1ของปี64ยังกำไร12 ล้านอยู่เลย ให้อภัยได้ไหม ฮะทุกบริษัทมีปัญหาทุกบริษัทไหม ถูกไหม แต่เขายังกำไรอยู่นะมันดีไหมสำหรับคุณอะ กำไรไม่ว่าคุณดูหนี้สิน288 ล้านสินทรัพย์รวม 1,030 ล้าน นี่ยังไม่เกินครึ่งหนึ่งเลยดีไหม มุมมองก็บวกถูกไหมครับนะครับ อ่ะแล้วไงต่อ พิจารณาแค่นี้เหรอพิจารณาให้หมดสินะครับไหนๆจะทำการบ้านหุ้นแล้วนะจะปั้นพอร์ตนะครับ LE 6เอ้ย LE 8เลยนะครับ นี่ เขามีน้ำใจกับพวกคุณไหม บริษัทเนี่ย คุณดูปันผล เป็นไงโอเคไหม โอเคไหมมีปันผลให้คุณด้วยนะคุณไม่ได้ถือเปล่าๆนะคุณมีปันผลด้วยนะอาจไปดูราคาปันผล ดูสิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นครับ เป็นไงหุ้นราคา 2-3 บาทปันผลแค่นี้โอเคไหม ปันผลปีละ2 ครั้งเลยนะ ดีไหม ถูกไหม คุณก็ต้องเลือกแบบนี้ก่อนนะครับงบต้องเลือกแบบนี้ก่อนนะ เป็นไง กราฟก็ย่อตัวมาใกล้ต้นเทนจ๋า งบก็ดีขนาดปีโควิดยังกำไรอยู่เลยหนี้ก็น้อย ทรัพย์สินก็เยอะถูกไหม มีปันผลอีกถูกไหม เอาอะไรอีกอะ ปันได้ยัง ถูกไหมกราฟก็ย่อตัวอีกถูกไหม แต่ปัญหาคือ แยกพอร์ตยัง เท่านั้นเองนะครับ คำถามคือ ดูลบเส้นนะ ทรงแบบนี้ ทรงแบบนี้ ทรงแบบนี้นะ เห็นไหมบางทีมันก็ไม่ลงนะเห็นไหม ถูกไหม มันจะไปแล้วเนี่ยมันลงมาแล้วไงมันลงมาแล้วถูกไหม คำถาม จุดนี้เข้าได้ไหม ได้ดิสายเก็งกำไรกลัวอะไรสายเก็งกำไรมันมี stop loss ถูกไหมนี่ไงก็วาง stop ไปดิวาง stop ไปดิ ถูกไหม ถูกไหมวาง take กำไรไปดิวาง take กำไรไปดิถูกปะ ถูกไหม ถ้าคุณจะเก็งกำไรแล้วคุณมี stop loss คุณไม่ต้องกลัวครับ คุณจัดการได้เลยนะครับ ถูกไหมแต่ถ้าไอ้พวกแบบ stop มโนเนี่ย ไม่ต้องนะครับทำงานไป นะครับ ปั้นพอร์ตไปนะครับ เนี่ยประมาณนี้อ่ะ ถูกไหม buy sell เห็นไหม เห็นไหม ย่อไม่ลงไม่เป็นไรเขาเรียกยก low เห็นไหมเนี่ย ยก low เห็นไหม เป็นไง ถูกไหม ยก low ปิดเขียวด้วยเป็นไงโอ้โหอย่างจี๊ดถูกไหมวางเก็งกำไรได้ไหม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ